พญานาคอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะที่มันเป็นดำๆอะค่ะทุกคน
ตรงนี้มันเป็นแบบน้ำโขงที่ที่แบบน้ำฝั่งหนึ่งมาชนกับอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อนี่ของ Yuri
แล้วมันก็แบบ
ปลาทอดน้ำปลาไม่ใช่เหรอ
เหมือนน้ำมันสวนกันเนาะมันเป็นซิกแซกอะ
อ่า Yuri มาแล้ว
ไม่ใช่ เห็นจริง
น้อง Yuri เห็นอะไร
ๆใน Yuri เห็นพญานาคตัวจริง
อันนี้ของเฮียแทนเหรอ
ตรงข้างล่างนี้เขาปลูกกะหล่ำปี
ไป
สวยมากนะคะ
เอา
สวยมากเลยนะคะ นี่มีแปลงผักเล็กๆ
อ่าพี่กองครับ
นกมันไปรวมตรงนั้นหมดเลย ทุกคนก็เลยไม่เห็น
โอเค
วิวดีมากลมเย็นๆในวันปีใหม่
เอ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเย็น
มาแล้วนี่ไง
อ่าโอเค
เอานี้ไปวางข้างเฮียแทน
น้อง Yuri เห็นอะไรคะ
นกมันไปรวมกันตรงนั้นมันมีพญานาค
อ๋อ
นี่คือทอดน้ำปลาเหรอใช่ปะ
ใช่
หัวมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
ไปเลย
ฝั่งนู้นเป็นประเทศลาวใช่ไหม
ใช่
ประเทศลาวเขาปลูกปลูกอะไรกัน
ปลูกผัก
ปลูกผักหาปลาเหมือนเราเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูอาหารว่าเรากินสั่งอะไรบ้างนะคะ
แซ่บ
ปลา อะไรอ่ะ
ปลาคังลาบปลาคัง
ลาบ ลาบปลาคัง อันนี้ต้มปลาคัง
ต้มยำ
Yuri หมูกรอบไหม
อ๋อมากินคู่กันเหรอ
ถั่วหมูกรอบ แป๊ะซาปลาช่อน กุ้งเผานะคะ บรรยากาศดีมาก
ไม่
เยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยว
ทำนานมากเพราะว่ายังดู มีตัวอะไรอีกใช่ไหม
ขออีกคำหนึ่งค่ะ อะไรคะ
เมื่อ ถ้าถ่ายคลิปถ้าถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้ว แม่แม่ให้นาย Yuri ดูพญานาคอีกได้ไหม Yuri จะดูมันเป็นยังไงอะ
อ๋อโอเค เดี๋ยวมาดูตำถั่วหมูกรอบกันนะคะ อืม
มีน้ำจิ้มให้กิน
อืม อืม ดี
น้ำจิ้มน้ำ
เฮ้ย
ดี
อีกะเหมาะขนาดมันบอกอะไรอีกะเหมาะขนาด
อะไรภาภาษาอะไร
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ภาษาอะไรอีกะ
ครัวป่าไผ่
มันคือภาษาอะไร
ไม่ได้ดูก็ไม่รู้เรื่องหรอก
รอแป๊บนึงนะคะ
กินข้าว
ครัวเขาอยู่ในป่าไผ่
โอเคโอเคเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้
โทษนะคะ
ผู้ชมศูนย์คนดูก่อน
โทษนะคะ ขอน้ำจิ้มไก่ถ้วยหนึ่งค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดอีกถ้วยหนึ่งค่ะ
มันมีอะไร
ทำแบบคนรีวิวดิที่เขาที่เขา
อร่อยอร่อยมาก อืมอร่อยหมดเลย
อือหือไหม
กินได้แล้วหมด
<laughs>
รอแป๊บนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องกินของ Yuri ด้วยกุ้งอ่ะ
โอเค
อันนี้อร่อยนะ พี่กองตำถั่วไหม
น้องวลีกำลังอยากอยากเห็นพญานาคตัวจริงใช่ไหม
ไม่กินอ่ะ
เห็นไหมเมื่อกี้ รู้สึกว่าใช่เหรอ
เห็น เห็นมันมีตรงนี้ไง
เห็นอะไร
เห็นเห็นเห็นอะไรไม่รู้บางอย่าง
เห็นอะไร เกรดเหรอ
ไม่รู้
Yuri เอากุ้งมาให้อาม่าแกะให้เลย
มันไม่ใช่ตรงเกรดอ่ะมันเป็นแถวแถวหลัง
ลองแกะ
หลังหลังตรงนั้นนี่กับมันเป็นชึบชึบแบบแบบชึบชึบอย่างเงี้ย
หลังพญานาคอะนะ
ตรงหลังตรงข้างหลังของตรงตรงนกที่มันบินอ่ะ ตรงนู้นเลยอ่ะตรงนู้นอ่ะ
อ๋อ โอเค
อยากเห็น
นี่นี่
จิ้มกินอันนี้ลูก จิ้มกินไม่ได้
แม่แม่คนเราคนคนเราเขามาพายเรือแล้วน่ะ
อ๋อคนลาวมาพายเรือละ ฝั่งนู้นน่ะเหรอ
ใช่ เขาเพิ่งลงมาเนี่ยน่ะ
นู่นน่ะอันนู้นเขาก็พายเรือไปด้านนู้นน่ะ
ถ้าถ้าถ้าเขาว่ามีเรือแล้วเราก็เดินลงไปบนบ ไดแล้วเราก็นั่งเรือแล้วแม่แม่แล้วเราก็ พายไปตรงนั้นได้ไหมอะที่มันเป็นตรงแถวๆนั้นนะ Yuri จะลองดูว่ามันเป็นอะไร
Yuri จะพายเรือเหรอ
ใช่
มันไม่ได้พายง่ายๆนะเรือนะรู้ไหม
เหรอ ทำไมนั้นมัน
นี่ไงเขาไม่ได้ใช้พายเขาใช้เครื่องยนต์
วิ่ง
อ๋อมันก็ร้อนอยู่นะนี่
ปิ้วได้ไง
อยากใช้เครื่องยนต์
ขับขับไปแล้วเขาขับผ่านตรงที่น้อง Yuri บอกแล้วเนี่ย ตรงที่มันเป็นสายน้ำตรงเนี้ย
นี่ครับร้อนอยู่นะ
ตรงที่เป็นน้ำวนอ่ะเขาขับผ่านไปแล้วเห็นไหม วู
แต่ว่าอัน
อุ้ย
้
นี้ยังไม่สุก มันกินดิบได้หรอ
มือเปื้อนจับก่อนเลย เราก่อนเราก่อนเดี๋ยวเราสั่งเอง
อ้าวเขาก็มาไทยนี่
จริงๆแบบจะไปจะมามันก็
เห็น
นี่ไงเขาก็ขี่เรือมาไทย
เนี่ย ช่องทางช่องทางธรรมชาติ จริงๆเขาอาจจะเป็นคนไทยที่ข้ามฝั่งนู้นก็ได้
แบบนี้ก็คือแบบ แล้วไงอ่ะ
อืม
ก็จะไปจะมาก็ชิวๆก็ได้
ตรงนั้นมันขยับอะ
เนาะ
นั่นน่ะ มันขยับช้าๆนั่นน่ะ
น้อง Yuri บอกว่าตรงแถว ผ่านพญานาคนะคะ เนี่ย
มันขยับตรงนั้นน่ะ
ตรงเส้นตรงนี้ ไหนชี้ในนี้ดิ
ตรงมันมันมันตรงนั้นนะคะที่มัน มันดูเหมือนมันจะขยับคืออ่ะนั่นน่ะ
อ๋อ
มันไม่ขยับปกติอ่ะมันจะขยับช้า
เหมือนจะเป็นพญานาค